ว้าว ไม่ได้เข้ามาตั้งนานมี New Mode และมีเกมใหม่ๆมากมายเลยนะครับ ในเว็บไซต์นี้เลย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเว็บไซต์อะไร และเรียนรู้วิธีการทำแบบทีละขั้นตอน ติดตามกันได้ในคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ ถ้าอยากได้เกมสนุกๆไปใช้ในห้องเรียนไม่ควรพลาดคลิปนี้ คลิปที่สอง และคลิปที่สาม ต่อไปจากนี้นะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษเลยสำหรับคุณครูที่กำลังมองหาเกมการสอนสนุกสนาน หนึ่งในนั้นก็คือ quizalize dot com เว็บไซต์นี้อย่างแน่นอนนะครับ ในวันนี้ครับได้กลับมาที่เว็บไซต์ที่คุ้นเคยเคยคุ้นถามว่าคุ้นมากขนาดไหนก็นะครับ ก็เคยมีโอกาสแวะมาทำคลิปแล้วนะครับ น่าจะ สองถึงสาม คลิป ในช่วงน่าจะประมาณ หนึ่ง ปีหรือ สอง ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้เว็บไซต์นี้บ้างนะครับ อาจจะไม่บ่อย แต่วันนี้ครับเว็บไซต์นี้ได้มีการปรับโหมด ปรับเกม และมีสิ่งต่างๆที่พัฒนามากขึ้น เปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันตั้งแต่คลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่ง จะพาไปดูเว็บไซต์ก่อน พาไปดูข้อจำกัด และที่สำคัญที่สุดจะพาไปเรียนรู้การสมัครสมาชิกแบบฟรีๆง่ายๆ เริ่มต้นความสนุกสนานกันที่คลิปนี้ ก่อนจะไปรับชมกันต่อฝากกดติดตามด้วย ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมกันต่อด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปดูเลยว่า quizalize dot com มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไปกันครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านก็จะต้องมาที่เว็บไซต์ quizalize dot com นะครับ Q U I Z A L I Z E dot com นะครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่เว็บไซต์ Quizizz นะครับ คนละเว็บไซต์กัน แต่สีของเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่านะครับผม หลังจากที่เข้ามาที่เว็บไซต์แล้วนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะกดดูวิดีโอตรงนี้ได้ว่านะครับ เว็บไซต์ Quizalize เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง เพิ่มความสนุกได้ยังไง มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างก็สามารถกด play วิดีโอตรงนี้ได้นะครับ เราจะลองมาเลื่อนดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ อืม ตอนนี้เขาบอกว่ามีคนเข้าร่วมและมีการใช้งานเนี่ยถึง หก million teacher and student นะครับ ในการที่จะใช้ Quizalize ในห้องเรียนนะครับ ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ หลายๆท่านอาจจะรู้จักแล้ว แต่เชื่อว่าหลายๆท่านยังไม่รู้จักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสนี้เชิญชวนในการมารู้จักและทดลองนำไปใช้กันเลยนะครับ อืม อันนี้โหมดใหม่หรือเปล่านะครับ ไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวต้องไปดูข้างในนะครับ แต่ที่แน่ๆ ตรงนี้แหละที่บอกว่าโหมดใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ จะเล่นได้เฉพาะมุมล่างขวาที่เป็นโยนบาสอย่างเดียว แต่ในส่วนของโยนบาสเนี่ยก็เหมือนมีการปรับกราฟิกใหม่ด้วยนะครับ ส่วนอีกสามอันเนี่ยน่าจะเป็นอันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมีการปรับ น่าจะช่วงเดือนของอ่าสิงหากันยาเนี่ยครับ ผมจำเดือนไม่ได้แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันด้วยนะครับผม อ่ามีการเก็บ result ได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า free write result บอกว่าดูรายงานของนักเรียนเป็นรายบุคคลได้ได้ฟรีด้วยนะครับ โอเค ลองเลื่อนลงมาดู อ่า ตรงนี้ก็จะมี New Ground Breaking Classroom Quiz Game อ่าอันนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่าขออนุญาตยังไม่พูดถึงกันแล้วกันนะครับ อืม สามารถกดตรงนี้ไปได้ด้วยนะ ยังสามารถเชื่อมโยงไปที่ Google Classroom นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Microsoft แล้วก็ Google Sheet หรือว่า Excel นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่น่าจะเป็นพันธมิตรกันก็คือ Quizlet นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีเกมที่เราสามารถหานำไปใช้งานนะครับ ที่เป็นเกมสาธารณะ มีคุณครูทำไว้แล้วนะครับ ก็มีในวิชาเหล่านี้ที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเนื้อหาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็อาจจะมีภาษาไทยบ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย เพราะว่าครูไทยก็รู้จักกันหลายท่านแล้วนะครับผม โอเคครับ ได้ทำความรู้จักกับเว็บไซต์คร่าวๆ ได้รู้จักว่าเว็บไซต์เข้ายังไงต่อไป เราไปดูกันนะครับว่าแบบฟรีเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง และอะไรบ้างที่ทำไม่ได้นะครับ แน่นอนครับใครที่ติดตามคลิปของ Teachdent Share มาหลายๆคลิปนะครับ เวลาเราจะดูข้อมูลเกี่ยวกับแผนราคาการจ่ายเงิน จะดูว่าแบบฟรีใช้ได้เท่าไรมีข้อจำกัดอะไรเนี่ย มักจะอยู่ในเมนูไม่เกินจากนี้แล้วครับ และเมนูที่เจอซ้ำบ่อยกันที่สุดและหลายๆเว็บไซต์เหมือนกันก็คือ pricing นั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้เลย เราจะกดคลิกไปที่ pricing หนึ่งครั้งนะครับ เว็บไซต์ก็จะพาเราไปยังหน้าของแผนราคานะครับ ซึ่งเราจะเห็นตั้งแต่ Premium for Teacher Premium for Team and Department นะครับ แล้วด้านขวามือสุดนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราโฟกัสกันนะครับ ผมจะขออนุญาตกดคลิก เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าแบบฟรีเนี่ยสามารถสร้างเกมหรือสร้างกิจกรรมได้สูงสุดถึง ห้า activity หรือว่า ห้า กิจกรรมเลยนะครับ แล้วก็สามารถดูรายงานนะครับ เป็นแบบออนไลน์ได้นะครับ เล่นเกมเป็นทีมพร้อมๆกันได้ มี Leaderboard นะครับ มีตารางคะแนนเวลาเล่น ซึ่งถือว่าเป็นข้อจำกัดที่ต้องทำความเข้าใจและยอมรับในเบื้องต้นนะครับ แต่ผมคิดว่า ห้า เกมสำหรับเว็บไซต์ Quizalize แล้วบวกกับเว็บไซต์อื่นๆนะครับ จะช่วยสร้างสีสันและความหลากหลายของการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มต้นสมัครกันตั้งแต่คลิปนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปตั้งต้นที่หน้าแรกของเว็บไซต์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองไปสมัครกันดูครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาตั้งต้นกันที่หน้าแรกของเว็บไซต์ quizalize dot com นะครับ เราจะมองไปที่มุมบนขวานะครับ แล้วกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Try Quizalize for free นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเลย ก็จะมีการเข้าระบบได้ทั้งหมดนะไม่ใช่เข้าระบบนะครับ เป็นการสมัครสมาชิกได้ สี่ แบบหลักๆด้วยกัน หนึ่ง คือ sign up with Google Classroom อันที่ สอง คือ sign up with Google อันที่ สาม คือ sign up with Office สามหกห้า และอันที่ สี่ เนี่ยคือการกรอกข้อมูลเองนะครับ ในคลิปนี้เราจะยกตัวอย่างด้วยการเข้าการ sign up นะครับ หรือการสมัครสมาชิกโดยใช้ Google นะครับ แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปนะครับ ผ่านไปในระยะเวลาที่อาจจะเป็น หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ สาม เดือน สาม ปี แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ทุกท่านสามารถใช้วิธีการอื่นแทนได้นะครับ โอเค กดไปที่ Sign up with Google เลย ใครจะใช้เป็น Gmail ส่วนตัวก็ได้ หรือใช้เป็น Gmail ของสถานศึกษาก็ได้นะครับ โอเค ในที่นี้ผมจะกดปิดกากบาทนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สมัครเป็นสมาชิกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการแจ้งเตือนว่าจะต้องไปยืนยันในอีเมลนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ไปนะครับ มี pop-up เด้งขึ้นมา มีแถบคาดด้านบนสีเขียว แล้วขึ้นว่าเราต้องไปกดยืนยันหรือว่า activate ในอีเมลเนี่ย ก็ไปทำการกดคลิกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านั้นก็ยืนยันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับ ในเบื้องต้นเราได้รู้จักกับเว็บไซต์ Quizalize แน่นอนครับ เข้ามาถึงเว็บไซต์แนะนำให้ดูคลิปก่อน เรียนรู้ก่อนนะครับ และเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วทำทันทีครับ ทำอะไรครับ ก็คือลงมือสมัครเป็นสมาชิกแบบฟรีๆ เดี๋ยวในคลิปต่อไปคลิปที่สองเนี่ย เราจะไปเรียนรู้วิธีการสร้างเกม สร้างข้อคำถามกันว่าจะมีแบบไหนบ้าง มีรูปแบบใดบ้าง ใส่ภาพได้ไหม สร้างได้กี่ข้ออะไรยังไง ติดตามกันที่คลิปหน้า ถ้าชื่นชอบเนื้อหาคอนเทนต์ที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งดูจบสมัครทันทีนะครับ ขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ เจอกันตอนหน้านะ